สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละเฮตามมาเลยนี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ไก่2ชิ้นนี่ไก่ร้านลุงกินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะ อร่อยเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
สวัสดีทุกคน วันนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่น่ะ ตอนนี้มีการบ้านกันเยอะไหม แล้วก็แบบว่าตอนเนี้ยชายก็ไม่ได้มีการบ้านอะไรหรอกนะด้านหลังน่ะ ไม่ใช่งานที่จะต้องส่งคุณครูแต่ว่าเป็นงานหาเรื่องเข้าตัวน่ะ พอดีว่าชายก็เห็นร้านคู่แข่งของลุงที่เป็นร้านน้ำผลไม้ร้านเครื่องดื่มน่ะ มีลูกค้าตึมเลยชายก็เลยมีไอเดียทำน้ำผลไม้คิดเมนูน้ำผลไม้ให้ลุง ทุกคนคิดว่าร้านลุงเหมาะกับเมนูน้ำผลไม้อะไรบ้างน่ะ ตอนนี้ชายก็กำลังแบบว่ารวบรวมผลไม้ทั้งหมดมาก่อน เพื่อที่จะได้คิดเมนูออกน่ะ ตอนนี้ชายก็เตรียมวัตถุดิบมาหลากหลายมากเลย ของร้านลุงเราจะเน้นเป็นน้ำสายสุขภาพ ส่วนอีกร้านหนึ่งเป็นร้านเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วยของลุงจะไม่เป็นแบบนั้น นี่ดูเลยชายก็น่ะเตรียมน้ำส้ม แอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลแดง กล้วย น้ำผึ้ง นี่เราจะใช้น้ำหวานจากน้ำผึ้ง ความหวานจากน้ำผึ้ง เพราะฉะนั้นร้านลุงจะเป็นร้านที่ healthy สุดๆเลยนะกล้วยหอมหนึ่งหวีแล้วเราก็มีองุ่นสีม่วง องุ่นสีแดง องุ่นสีเขียว แล้วก็มีส้ม แอปเปิ้ลยักษ์ แล้วก็แครอท พร้อมกับแตงโม แล้วก็แก้วพวกนี้เราจะทำไว้ test โอ้มีคนมา มีคนมา มีคนมา เชิญเพิ่มยินดีต้อนรับ
ชายเกิล
ว่ายังไง ว่ายังไง เธอมาก็ดีแล้ว
มีของ มีของไหมมีของที่สั่งไว้ไหมของที่สั่งไว้มีไหม
เอาของที่สั่งเหรอ
ของที่สั่งไว้มีไหม
ของที่สั่ง
ไม่มีใครตามมาไม่มีใครตามฉันมา
โอเค โอเค ดี งั้นรีบเข้ามาเลย มีอยู่ในร้าน อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน เข้ามา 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 ปิดประตูด้วย ปิดประตู เฮ้ย
สรุปมีของที่สั่งด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs> ไม่มีหรอกของอะไรนะ
ของที่ฉันสั่งไว้มีใช่ไหม เออไม่มีของที่ฉันสั่งได้ยังไง <coughs> อุตส่าห์มานะเนี่ยไม่มีใครตามมาโอเค
เอ้า แต่ว่าต้องปิดไว้เรากำลังทำสูตรลับอยู่
ไม่มีเหรอ
มานี่ มานี่ มานี่
เอ้า
มานี่
นี่ไงน้ำองุ่นแก้วแดงนี่แชมเปญไวน์
มานี่ มานี่
ที่ฉันสั่งไว้น่ะแก้วนี้ไงชายเกิลไหนบอกว่าไม่มีไงเนี่ยแก้วนี้น่ะ
อ๋อ มันไม่ใช่แชมเปญไวน์ มันเป็นน้ำองุ่นชั้นด
เอ้า
ี
ทำหก
โอ้ โอ้ เฮ้ย
น้ำองุ่นชั้นดี ต้องวางนิ่งๆเดี๋ยวเสียของหมด
ถูกต้อง เกือบตกแตกเฮ้ย
สรุปแก้วนี้ฉันสั่งนะ
อ่ะให้เธอลองชิมดูสิ
โอเค ชิมดู อืม
เป็นไงล่ะรสดีไหม
อืม อืม รสชาติเปรี้ยวหวานอืมอืมอืม
อย่าให้ใครมาลักลอบเข้ามาไม่มีใครตามเธอมาจริงๆนะเพราะเรากำลังทำสูตรลับให้ลุง
อร่อย อืม ใช่ ต้องใช่แน่นอน ต้องใช่แน่นอนใช่ใช่ไหมใช่ก็เธอใช้องุ่นพันธุ์ดีมาก
องุ่นจากเทือกเขาเอเวอเรสต์
อ่ะฉันว่าน่าจะเป็นองุ่นวีเลสนะไม่ใช่เทือกเขาเอเวอเรสต์
อ๋อโอเคโอเคใช่
องุ่นสายพันธุ์วีเลสเป็นสายพันธุ์จากยูเครน
อ๋อโอเคโอเคโอเคฉันอาจจะจำผิดเล็กน้อย
อืม ชัวร์เลย ฉันว่าองุ่นแบบ ไม่ใช่เทือกเขาเอเวอเรสต์องุ่นพันธุ์วีเลสจากยูเครน สายพันธุ์นี้ อืม สายพันธุ์นี้ดีมากเป็นลูกสีชมพูออกลูกดกเหมาะที่จะปลูกในพื้นที่เล็กๆซึ่งเธอปลูกในบ้าน ใช่ไหม
อ่ะถูกเลยทุกอย่างเป็นผักออร์แกนิกผลไม้ออร์แกนิกเธอมาดูสิมาช่วยคิดเมนูหน่อยสิเรากำลังจะต้องช่วยลุงตีตลาดน้ำผลไม้
โอ้ โอ้ไม่ได้ ฉันปาปารัสซี่ตามฉันอยู่ชายเกิลฉันต้องรีบออกละ
โอ้ โอ้ my god
เข้าทางประตูนี้ต้องไปออกทางประตูนู้น
เอ้า
เดี๋ยวสูตรของเธอจะรั่วไหลชายเกิลบันนี่ไปก่อนละ บันนี่แค่มาเช็คดูว่าของมีจริง
เอ้า เออ
จะได้ไปบอกลุงถูก แอบส่อง ไม่เห็นมีเลยบันนี่ไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอเนี่ย
เอ้า คิดว่าจะมาช่วยคิดเมนู
ไปละชายเกิล เห็นฉันไหมฉันอยู่ข้างหน้าบ้านเธอเนี่ยเห็นฉันไหมฉันไปแล้ว เฮ้ เอ้าเสียงว่าดีตะโกน
เอาบาย มาเร็วเคมเร็วไม่เห็นน่ะฉันกำลังส่องอยู่แต่ฉันก็ไม่เห็นนะ
ชายเกิลเธอเห็นฉันไหมเนี่ย ฉันอยู่หน้าบ้านนี่ฉันอยู่หน้าบ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้เปิดประตูออกไปดูก็ได้
นี่ไงฉันไงฉันก็อย่าบอกใครนะว่าฉันเข้าไปในบ้านเธอเมื่อตะกี้นะไปละ
โอ้ย แค่เธอตะโกนเมื่อตะเกียเขารู้กันยันตึกด็อกเตอร์แล้ว โอ้ทุกคนว่าอย่างนั้นไหม
ว้า บันนี่แอบเข้าไปบ้านชายเกิลนี่เอง <laughs> ฉันเห็นฉันรู้ทุกอย่าง <laughs> นี่เมื่อกี้ฉันไม่รู้หรอกนะพอบันนี่ตะโกนฉันก็เห็นทันทีเลย
ทำน้ำอะไรดีนะ ทุกคนช่วยฉันก็คิดหน่อย อยากได้น้ำสีสันสดใสสวยงาม แตงโม อ๋อแตงโมส้ม น่าจะเป็นส่วนประกอบที่ลงตัวใส่น้ำผึ้งนิดนึงแล้วก็ น้ำแอปเปิ้ลเขียวไม่เอาน้ำแอปเปิ้ลเขียวสีมันจะเพี้ยนน่ะน้ำส้มเฮ้ได้เลยฉันก็ว่าฉันก็จะใส่น้ำส้มน้ำผึ้งแล้วก็ผลส้มฝานฝานนิดนึงพร้อมกับแตงโม สีมันจะสดใสสวยงาม แล้วก็ แอปเปิ้ลแดงสักนิดมันจะได้น้ำออกสีชมพูชมพู นี่แหละ perfect เมนูนี้แหละร้านลุงจะโด่งดัง เป็นทั้งร้านไก่ที่อร่อยที่สุดในเมืองเซาไซซิตี้และน้ำใส healthy ที่ดีที่สุดในเมืองด้วย นี่ จับวัตถุดิบมากองรวมแยกออกมาแล้ว แต่ถ้าทุกคนมีเมนูน้ำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ กดอีโมจิรูปผลไม้มาได้เลย อยากเอาอะไรผสมอะไร พิมพ์บอกเช็คก็มาเลยทุกคน โอ้ยเกือบน้ำผึ้งขวดน้ำผึ้งเกือบตกแตกแล้วไงล่ะ โอเค วัตถุดิบพร้อมของที่จะใช้ เพิ่มโอเค พร้อม อ้าย สงสัย บ้านชายเกิลที่ไม่พร้อมสำหรับทำนะแต่ตอนนี้ชายเกิลคิดเมนูได้แล้ว ไอเดียบรรเจิด เอาไปทำร้านลุงดีกว่า ไปจ้า เอาไปทำร้านลุง
โอ้ โอ้โอ้ชายเกิลชายเกิลชายเกิล
โอ้โอ้ โอ้
ชายเกิลนี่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  นี่
โอ้
นี่นี่นี่คือมิสเตอร์ patapim น่ะ
ว้าวนี่มันอะไรน่ะ
เบลเอส Brr es patapim นี่นี่มันเป็นคนใส่ชุดมาสคอตน้ำผลไม้นะ พอดีเมื่อกี้มีคนใส่ชุดนักทดลองวิทยาศาสตร์เหมือนด็อกเตอร์เลยแต่ว่าไม่ใช่ด็อกเตอร์นะบันนี่แบบบันนี่ดูดีแล้วเมื่อกี้ว่าไม่ใช่ด็อกเตอร์อย่างแน่นอนเขาบอกว่าก็เห็นว่าร้านลุงเนี่ยอยากที่จะ recover เออไม่ใช่สิจะ rebuild ใหม่ใช่ไหมเมนูทุกอย่างคราวนี้เนี่ยเขาเลยแนะนำว่านี่เราเอามาสคอตไปตั้งหน้าร้านลุงไหมจะได้แบบมีลูกค้าเข้ามาเยอะๆหน้า
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god นี่มันตรงไอเดียฉันเป๊ะเลย
แล้วดูสิ
ตรงกระสูตรลับฉันเลยน่ะ
มันดูสมจริงมากมันดูสมจริงมากมันแบบมองทะลุได้ด้วยดูสิ ว้าว
โอ้ บันนี่บันนี่เฮ้ยเอาหูมาเอาหูมาฉันจะกระซิบบอกสูตรลับให้ว่าทำไมฉันถึงบอกว่าเหมือน
ว่าไง สุดลับสุดลับคืออะไร
นี่มันมาทางนี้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 
สุดลับ สุดลับคืออะไร
สูตรลับคือฉันจะทำน้ำ
สุดลับสุดลับ สุดลับ ฮะ
แตงโมส้มใส่แอปเปิ้ลสีมันก็จะออกชมพูชมพูแบบ
น้ำแตงโมร่วมใส่แอปเปิลและองุ่น
นี้ ใช
เอาให่ม่
สีเป๊ะเลย
น้ำ ส้ม น้ำส้มแตงโมใส่แอปเปิลและองุ่นแล้วก็ทับทิมโอ้
องุ่นไม่ใส่องุ่นไม่ใส่
เป็นสีนี้เลยว้าว
ใช่
องุ่นใส่
องุ่นใส่ก็ได้
ไม่ใส่ไม่อร่อย
โอเค โอเค นี่สูตรลับเราตรงเป๊ะสีใช่อะไรใช่
ใช่ใช่
ว้าวทำไมมันเป๊ะขนาดนี้ยังกะมีคนแอบฟังเราน่ะยังกะมีคนแอบฟังฉัน
ตาม list เลย ไม่มีใครฟังไม่มีใครฟังเลยนี่เลยนี่มีรูปตุ๊กตาด้วย ชายเกิล แถมที่สำคัญลองจับดูสิมันเย็นด้วยน้ำแข็งนี่เย็นจริงเลยนะมันเหมือนของจริงมากเลยนี่มันเต้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกได้
ว้าวสัมผัส
ต้องมีใครอยู่ข้างในแน่เลยนะ ไม่ได้อยากรู้มากเลยใครอยู่ข้างในนะต้องเป็นลุงแน่เลยฮะ
เฮ้ย โอ้โอ้
ไม่น่าใช่
งั้นเราเอาไปขายลุงดีกว่าไอเดียนี้นะ
ลุงอยู่ร้าน โอ้
เออ
ใช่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 โอเคแบกไปขายลุง
ฉันมีน้ำผลไม้
ทำไมไม่เดินเองไม่เข้าใจจริงเลย
<laughs> ฉันมีน้ำผลไม้มาขายลุง ส่วนเธอมีมาสคอตที่ตรงกับเล็บน้ำผลไม้ฉันเป๊ะเลย สาย healthy ต้องมาแล้ว อุ๊ยอุ๊ย
ไม่ไปไม่ยอมไปแฮะ
ติดติด
ไปสิโอ้โหไปสิ
โอเค งั้นเจอกันร้านลุงนะ
นี่แน่โอ้
เดี๋ยวฉันจะไปบอกก่อน
ได้
โอเค ชื่อรีบไปบอกสูตรลับลุงก่อนลุงจะได้เอาไปทำน้ำผลไม้ เย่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  ลุงเรามีไอเดียมาเสนอแต่ว่าสูตรลับขอกระซิบหูหน่อยขอกระซิบข้างหู
อะไรเหรอ
พอดีว่าชายเกิลน่ะ
อะไรเหรอเจ้า
คิดไอเดียน้ำผลไม้ให้ลุงเป็นน้ำผลไม้สาย healthy เพิ่มจากเมนูไก่ไปแล้วลุงจะปังมากเลย
โอ้ ว้าวมันยังไงนะหนู
สูตรลับ สูตรลับนี้จะเป็นน้ำแตงโมใส่แอปเปิ้ลใส่ส้มใส่องุ่นเพื่อความอร่อยแล้วเราก็จะปริ้งได้ออกมาเป็นน้ำสีชมพูอ๋อทับทิมอ๋อขัดทับทิม
ทับทิมทับทิม มีทับทิมด้วย มีทับทิมใช่
ทับทิมด้วยลุงทับทิมแล้วเราจะได้
โอ้
น้ำสีชมพูสดใสแบบนี้ส่วนนี้จะเป็นมาสคอต
ไอเดียดีไอเดียดีมาก อืม ไอเดียดีมากอันนี้คืออะไรนะอันนี้มาสคอตเหรอไม่ใช่อันนี้มาสคอตครับคุณลุงนี่เราใส่มะนาวครับ
บันนี่ขายบันนี่ขาย ใช่
ชื่อเปรี้ยวจี๊ดจี๊ดจ๊าดไปเลยส่วนน้ำแข็งเนี่ยเย็นทุกก้อนบันนี่เช็คมาแล้วอันนี้คือตัวมาสคอตที่มีลูกตาแล้วก็มีแขนมีขาเพื่อเอายืนมาเต้นเอาให้มายืนเต้นหน้าร้านลุงเพื่อเรียกลูกค้าน่ะแบบแขกไปใครมาก็จะเห็นว้าวนี่มันน้ำผลไม้ดับร้อนชื่นใจร้านลุงขายด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วคราวนี้
ใช่เลย
ทุกคนก็จะเดินเข้ามาอ้าวมีน้ำผลไม้แบบนี้ที่ยืนอยู่หน้าร้านไหมครับอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มยอดขายร้านลุงได้เลย
ใช
โอ้
่
ว้าวลุงว้าวมากเลยไอเดียดีมากลุงซื้อ
เฮ้ย
ทุกอย่างเลยที่เธอขายน่ะ
แต่อย่าบอกใครนะทุกคนทุกคนมันเป็นเมนูลับทุกคนช่วยสอดส่องด้วยนะว่าไม่มีใครแอบดูพวกเราอยู่น่ะ
ใช่ ต้องบอกเลยนะว่าเมนูนี้ลับมากเราจะเปิดขาย official วันไหนนะลุง โอ้อีก7 วันเราจะเปิดขาย official 7 วันไม่งั้นคุณร้านอื่นจะขโมยสูตรของเราไปแล้วขายก่อน
ใช่เลย
ทำการค้าไม่ได้นะ
ทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาให้พวกเราด้วย
<laughs> ฉันรู้แผนการหมดแล้วถ้างั้นแล้วเริ่มปฏิบัติการทำลายแผนการของร้าน ได้นี่เสียงอะไรนะชายเกิล
เออนั่นน่ะสิเสี
ปฏิบัติการอะไร
ยงในหัวจากใครเสียงในหัวใคร
ลุงพูดเหรอเมื่อกี้โอ้ ฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูด ใครพูดน่ะ เริ่มปฏิบัติการได
เอ๊ะ
้
ว้า
ว้าย
ย เออเอย
<laughs> เรียบร้อย คราวนี้ฉันก็จะได้ขโมยสูตรลับของลุงไปเปิดร้านน้ำมะนาวที่หน้าตึกด็อกเตอร์เอง ทำดีมากเจ้า เบลนปรือเอสปฏิบัมขึ้นมารับฉันด้วย